ผู้ชมครับเขาบอกว่าละครนี้ก็สะท้อนมาจากเรื่องจริงนี่แหละครับแล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าการลงทุนของเราอาจจะประสบปัญหาแบบละครที่เราได้นำเสนอไปในช่วงที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราคงจะต้องมาวิเคราะห์กันครับว่าที่มาของปัญหานั้นคืออะไรและที่สำคัญหากว่าเกิดปัญหาด้านการลงทุนกับเราแล้วเรามีทางออกอะไรได้บ้างนะครับวันนี้จะไปพูดคุยกับคุณดวงมนจึงเสถียรทรัพย์นะครับท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายกำกับธุรกิจนายหน้าและค้าหลักทรัพย์ของก.ล.ต.กันครับสวัสดีครับคุณดวงมนครับ
สวัสดีค่ะ
ครับดูเหมือนแต่ละคนตัวละครของเรานี่ยังไม่ค่อยมีทางออกเลยนะครับว่าจะทำอย่างไรได้บ้างพอมีการขาดทุนเกิดขึ้น
ก่อนที่จะไปตอบว่าจะทำอย่างไรได้บ้างว่ามีการขาดทุนเกิดขึ้นขอมาดูว่าตัวละครแต่ละตัวในเรื่องนี้นะเวลานั้นเกิดเรื่องขึ้นแล้วเนี่ยมาวิเคราะห์บทบาทเขาดู
ครับ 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 ฮะ
เรื่องแรกเนี่ยคุณน้องมุกกับพี่เสือเนี่ยเกิดขึ้นจากความไว้วางใจแท้ๆตัวโบรกเกอร์เองออฟฟิศของโบรกเกอร์เองก็ไม่ได้ตรวจสอบเรื่องนี้ความจริงแล้วทั้งหมดเนี่ยน่าจะต้องมีการดำเนินการตามกระบวนการที่บริษัทกำหนดไว้
พี่เสือใช่ไหมครับ ครับ อืมฮะ
คือพี่เสือต้องทำธุรกรรมเอง
ครับ
น้องมุกเองเนี่ยก็รับคำสั่งเฉพาะเรื่องที่พี่เสือสั่งเท่านั้น
ครับ
หลังจากที่รับคำสั่งแล้วจะมีการโอนเงินพี่เสือสั่งว่าโอนเงินไปเข้าบัญชีอะไร
อืม
ความจริงต้องโทรกลับไปยืนยันที่ back office
ครับ
back office เองก็มีหน้าที่ต้องกลับไปยืนยันที่พี่เสือว่าที่มีการสั่งคำสั่งแบบนี้แบบนี้โอนเข้าบัญชีนี้ถูกต้องไหมเป็นการสั่งจริงหรือเปล่าค่ะ
อืม ฮะ ส่วนเคสที่2คนไปลงทุนญาติของตัวละครของเราไปลงทุนแล้วก็หน่วยลงทุนเนี่ยขาดทุนอาจจะเป็นการลงทุนในกองทุนรวมว่าตรงนี้มองไงฮะ
ค่ะ พี่ส้มโอเองเวลาไปซื้อหน่วยลงทุนก็ต้องถามว่าพี่ส้มโอรู้ไหมว่ากำลังซื้ออะไรอยู่
ครับ
นะคะเดินไปที่ธนาคารแล้วก็นึกว่าเป็นธุรกรรมของธนาคาร
อืม
โดยที่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ธุรกรรมเงินฝากของธนาคารแต่เป็นการไปซื้อหน่วยลงทุนเพราะฉะนั้นพี่ส้มโอต้องรู้ว่าตัวเองกำลังซื้ออะไร
ฮะ ครับ ครับ ครับ
หน่วยลงทุนนั้นลงทุนในอะไรต่อด้วย
ครับ
อันที่สองเนี่ยผู้ติดต่อกับผู้ลงทุน
ฮะ
ได้ดูวิเคราะห์พี่ส้มโอไหมว่าควรจะซื้อหน่วยลงทุนนี้ไหม
อา
แต่เรื่องที่เกิดขึ้นก็เพราะว่าพี่ส้มโอไม่รู้กำลังซื้อ
ครับ
ก็ต่างคนต่างไม่ทำหน้าที่ไม่รักษาสิทธิ์ของตัวเอง
ถ้าหากว่าเกิดขึ้นลักษณะแบบนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยครับผู้ลงทุนเองจะสามารถทำอะไรได้ต่อไปไหมฮะ
ขั้นตอนแรกที่ผู้ลงทุนจะนึกถึงโดยธรรมชาติเลยก็คงอยากจะไปร้องเรียนที่ใดที่หนึ่งเพราะฉะนั้นตามธรรมชาติเลยผู้ลงทุนก็จะกลับไปที่โบรกเกอร์หรือที่บลจ.นั่นเองนะคะเราก็จะมีหน่วยงานที่เราเรียกว่าเป็นหน่วยงาน
ครับ
compliance ของโบรกเกอร์
ครับ
นะคะหรือหน่วยงานกำกับดูแลการปฏิบัติงาน
อืม
ในทุกบริษัทหลักทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นโบรกเกอร์หรือเป็นบลจ.
ครับ
ทางการจะกำหนดว่าต้องมีหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานแรกที่รับเรื่องร้องเรียนจากผู้ลงทุน
อ๋อ ฮะ
หน่วยงานนี้จะทำหน้าที่เขาจะมีกระบวนการมีขั้นตอนของแต่ละบริษัท ซึ่งอาจจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกัน
ครับ
ปกติทั่วไปเนี่ยบลจ.หรือบล.ก็จะมีแบบฟอร์มรับเรื่องร้องเรียนเขาบางแห่งก็อาจจะมีทั้งแบบฟอร์มบางแห่งก็อาจจะมีทั้งอีเมลมาให้ร้องเรียนทางอีเมลก็ได้
ครับ ครับ อืม
ผู้ร้องเรียนเวลาเดินเข้าไปในบริษัทก็ต้องไปกรอกตามแบบฟอร์มนั้น
อา
ชื่อที่อยู่ให้รู้ว่าใครเป็นผู้ร้องเรียนเราเป็นลูกค้าเขาเมื่อไหร่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อไหร่
ฮะ ครับ ครับ
เหตุที่เกิดนั้นมีรายละเอียดอะไร
อืม
ติดต่อไว้กับใครบ้าง
ครับ
นะคะมูลค่าความเสียหายที่ตัวเองคิดว่าเสียหายไปเนี่ย
อืม
สักเท่าไหร่
ครับ
ประสงค์จะให้บริษัททำอะไร จะให้เยียวยา
อา
จะให้เรียกใครมาคุย จะให้อะไรก็ว่าไป
ครับ
มีที่ติดต่อที่โทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์ หรือจะเป็นอีเมล หรือจะเป็นอะไรให้บริษัทติดต่อกลับได้
อืม อืมครับ
บริษัทเองจะมีขั้นตอนดำเนินการเรื่องพวกนี้ จัดการเรื่องพวกนี้ให้กับผู้ลงทุนในเวลาตามสมควร
ครับ
ในบริษัทเองเนี่ยแต่ละที่เขาก็จะมีระเบียบการภายในว่าถ้าเจ้าหน้าที่เขาทำเรื่องอะไรที่ไม่ถูกต้องตามระเบียบ
ฮะ
เอาเปรียบลูกค้า อาจจะเข้าข่ายทุจริตกับลูกค้า เขาจะมีวิธีการลงโทษของบริษัทก็จะเป็นหลักเกณฑ์ภายใน
ครับ ครับ อืม
ก็จะใช้เวลา ช่วงหนึ่งที่ดำเนินการแล้วก็แจ้งกลับที่ลูกค้า
ครับ
อันนั้นก็เป็นขั้นตอนทั่วไปที่แต่ละบริษัทต้องมี
อืมๆเรียนถามตรงๆผมว่านักลงทุนหลายคนก็คงสงสัยแบบนี้ก็ในเมื่อบริษัทโบรกเกอร์หรือว่าบลจเขาก็เป็นบริษัทเดียวกันที่เราไปร้องเรียนบริษัทนั้นแล้วเราจะไว้ใจได้หรือเปล่า
ทำเองตรวจเอง นะคะ
ตรงนี้ก.ล.ต. เรามีมาตรการไหมครับ
ก.ล.ต. ก็ต้องตอบว่ามันก็ต้องไว้ใจได้ เพราะว่าบริษัทพวกนี้เป็นบริษัทที่ได้รับใบอนุญาตจากก.ล.ต.
อืม ครับ
ก็เรียกว่าเป็นคุณสมบัติประการหนึ่งเลยที่สำคัญของผู้ที่ประกอบธุรกิจพวกนี้ว่าเขาจะต้องมีระบบรับเรื่องร้องเรียน
ครับ อืม
ในระบบงานต่างๆเหล่านี้หน่วยงานที่ทำเรื่องนี้ต้องมีความเป็นอิสระจากหน่วยงานที่ไปทำธุรกรรมจากลูกค้า
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาจะมีการ balance กันอยู่ในตัวว่าถ้าหน่วยงานหนึ่งทำหน่วยงานตรวจสอบก็จะเป็นแบบนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นโดยระบบของใบอนุญาต
ฮะ ครับ
จะต้องมีระบบงานพวกนี้ก่อนที่จะได้รับการอนุญาตให้ประกอบธุรกิจ
อ๋อฮะ
เพราะฉะนั้นอยากจะให้ความมั่นใจกับผู้ลงทุนว่าในเรื่องพวกนี้ถ้าเรากำหนดระบบไปแล้วเนี่ยจะมีการติดตามดู
ครับ อืม
แล้วบริษัทเองเนี่ยก็มีหน้าที่ที่ทำงานให้เป็นไปตามนั้น
เอาละครับก็คือนักลงทุนจำไว้อย่างแรกถ้าหากว่าเกิดปัญหาขึ้นแล้วเรามั่นใจว่าเรามีเหตุผลอะไรเพียงพอก็ไปร้องเรียนกับหน่วยงาน
ค่ะ ค่ะ
รับเรื่องร้องเรียนของบริษัทโบรกเกอร์หรือว่าบลจนั้นๆก่อนแต่ถ้าหากว่ายังไม่พอใจกับผลในการแก้ไขปัญหายังมีระดับขั้นถัดมาอีกไหมฮะ
ค่ะ ผู้ลงทุนก็จะเดินมาหาก.ล.ต.
อืม
ก.ล.ต.ก็จะมีช่องทางที่เปิดรับเรื่องร้องเรียน
ครับ
นะคะไม่ว่าจะร้องเรียนมาทางเอกสารเป็นแฟกซ์
ครับ
มาที่ Help Center เรามีเบอร์โทรศัพท์ให้
อา ครับ
หรือว่าจะอีเมลมารับทั้งนั้นทุกช่องทางเมื่อ
ครับ
ก.ล.ต. ได้เรื่องมาแล้วเนี่ยก็จะด่านแรกที่ ก.ล.ต. ดูก็คือตรวจสอบเรื่อง ข้อมูลนั้นจะต้องมีข้อเท็จจริงที่มากพอสมควร
อืม
ก.ล.ต. ก็พิจารณาต่อว่า เรื่องที่ร้องนั้นหนึ่งอยู่ในอำนาจที่ก.ล.ต. จะทำไหม
ครับ
นะคะเวลาที่พูดว่าอยู่ในอำนาจที่จะทำไหมก็คือว่าตามพรบหลักทรัพย์หรือ
อาครับ
พรบอนุพันธ์
ครับ
เราจะดูว่ามีอำนาจทำเรื่องนั้นไหม
อืม
ถ้าไม่มีอำนาจหรือเป็นการฟ้องเรียกความเสียหายเรียกค่าความเสียหายเช่นฟ้องทางแพ่ง
ครับ ครับ
อันนี้กฎหมายไม่ได้กำหนดให้อยู่ในอำนาจของก.ล.ต.
ครับ
ผู้ลงทุนก็อาจจะจำเป็นต้องไปฟ้องแพ่งเองแต่ก.ล.ต.เนี่ยจะดูว่าถ้าเรื่องนั้นอยู่ในอำนาจทางกฎหมายของก.ล.ต.
อืม ครับ
เราก็จะตามข้อเท็จจริงทั้งหมด
อา
นะคะถ้าเผื่อว่า พบว่ามีความผิดทางปกครองก็จะมีอำนาจทางปกครองลงโทษไม่ว่าจะสั่งพักเพิกถอนต่างๆเราก็ทำ
ครับ ครับ
หรือถ้าเป็นเรื่องระบบงานก็ปรับบริษัทเลย
ครับ
หรือถ้าเป็นเรื่องมากกว่านั้นอีกเป็นเรื่องอาญาก็อาจจะมีการกล่าวโทษผู้บริหารได้ก็ลำดับขั้นตอนโทษก็จะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ
อืมอืม ฮะแต่ถ้าหากว่ามีกรณีเหตุของความผิดพลาดของการขาดทุนเกิดขึ้นส่วนใหญ่สิ่งที่นักลงทุนอาจจะต้องการมากที่สุดก็คือเรื่องของการชดเชยความเสียหายถ้าเป็นลักษณะนี้ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในขอบเขตของพรบหลักทรัพย์หรือว่าอนุพันธ์นะครับก.ล.ต.
ค่ะ
เราจะแนะนำได้ยังไงบ้างฮะ
เวลาที่ไม่อยู่ในขอบเขตอำนาจของก.ล.ต.ก็จะเป็นเรื่องที่ ผู้ร้องจะต้องไปฟ้องแพ่งอันนั้นเป็นทางหนึ่งซึ่งที่ผ่านมาเองก.ล.ต.เข้าใจว่ากระบวนการเวลาที่เข้าไปสู่กระบวนการยุติธรรมทางศาลนี่มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใช้เวลา
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตอบปัญหากับผู้ร้องเรียนก็คือบอกว่าอยากได้ข้อชดเชยอยากได้อะไรที่ชดเชยเนี่ย
อาฮะ
วิธีง่ายที่สุดเนี่ยเรามีกระบวนการไกล่เกลี่ยทางอนุญาโตตุลาการ
อืมครับ
เป็นการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท
ครับ
พูดง่ายๆก็คือสองฝ่ายมาคุยกัน
อืม
ว่าข้อเท็จจริงอะไรเกิดขึ้นแล้วไกล่เกลี่ยกันได้ไหมความจริงแล้วกระบวนการนี้ต้องบอกว่าเร็วกว่าศาลนั้นก็คงจะเร็วกว่าเนื่องจากว่าเป็นเรื่องที่ผู้ลงทุนและบริษัทเนี่ยมาตกลงกันนะคะเป็นกระบวนการไกล่เกลี่ยซึ่งน่าจะเร็วกว่าแน่นอน
ครับ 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 ครับ
แต่คำถามคือบอกว่าถ้ามันมากกว่าการไกล่เกลี่ยถ้ามันมากกว่าการไกล่เกลี่ยไกล่เกลี่ยกันแล้วไม่ลงตัว
ฮะ
เขายังจะไปฟ้องศาลอยู่ไหม
นั่นน่ะสิ อา
นะคะอันนี้เรามีกระบวนการอนุญาโตตุลาการ
อืมครับ
ตามมา
ครับตรงนี้เป็นลักษณะเป็นยังไงครับ
อนุญาโตตุลาการต้องบอกว่าเป็นสองฝ่ายตกลงกัน
ครับ
นะคะในพรบหลักทรัพย์บอกว่าถ้าผู้เสียหายอยากจะไกล่เกลี่ยทางอนุญาโตตุลาการ
อาครับ ครับ
บริษัทหลักทรัพย์ต้องยินยอมด้วยจึงจะเข้ากระบวนการได้
ครับ อืม
สมมุตินะคะว่าตกลงกันละจะเข้ากระบวนการอนุญาโตตุลาการถามว่าในกระบวนการนี้มันเข้ากันง่ายๆโดยไม่มีเงื่อนไขอะไรไหม
ครับ ครับ อา
ต้องบอกว่ามันเข้าง่ายแต่มีเงื่อนไข
ครับ อามีเงื่อนไข
นะมีเงื่อนไขคือเรื่องนั้นเนี่ยต้องเป็นเรื่องที่มูลค่าความเสียหายไม่มากนัก
ครับ
ขณะนี้กำหนดไว้ว่ามูลค่าความเสียหายไม่เกิน1 ล้านบาท
1 ล้านบาทอาครับ
นะคะ ส่วนเรื่องการตกลงปลงใจจะเข้าด้วยกันไหมอันนั้นเป็นอันที่2 อันที่3เนี่ยอยู่ที่ว่าเรื่องนั้นเกิดขึ้นนานหรือยัง
อืม ครับ
เรากำหนดว่าจะต้องเกิดขึ้นไม่เกิน6เดือน
ครับ
หรือว่าไม่เกิน1ปีนับแต่เกิดเหตุ
อืม
นะคะอันที่4เป็นเรื่องที่ว่าความเสียหายไม่มากอย่างที่ว่าเวลาที่ความเสียหายไม่มากก็เป็นเรื่องที่สองฝ่ายต้องนัดมาคุยกัน
ครับ ครับ
แล้วถ้าเผื่อว่า อนุญาโตตุลาการตัดสินแล้ว
ครับ
จะต้องทำตามนั้น
อืม
แต่ไม่ได้เป็นการตัดสิทธิ์ที่จะไปฟ้องศาล
อ๋อก็ยังมีอีกทางหนึ่งถ้าหากว่าใครไม่พอใจจริงๆอย่างนี้คนที่จะเข้ากระบวนการนี้ต้องมีค่าใช้จ่ายไหมครับ
ค่ะ ก็มีค่าใช้จ่ายบ้างนะคะแต่ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ถูกมากถูกกว่าการไปตามกระบวนการยุติธรรมเพราะว่าเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจว่าผู้ร้องนั้นมีความตั้งใจที่จะเข้ากระบวนการอนุญาโตตุลาการจริงๆ
ครับ อืมฮะ
ค่าใช้จ่ายที่กำหนดไว้ก็คือ 2% ของมูลค่าความเสียหายที่เรียกร้อง
ครับ
ขั้นต่ำก็ 5,000 บาทแล้วก็ขั้นสูงสุดก็ไม่เกิน
อืม
100,000 บาท
ถ้าหากว่าต้องการเข้าสู่กระบวนการแล้วถ้าหากว่าเป็นผู้เสียหายต้องทำอะไรต่อไปฮะ
ค่ะ ขั้นตอนอย่างที่เรียนไปตอนต้นว่าก็จะมีการยื่นเรื่องว่าขอเข้ากระบวนการอนุญาโตตุลาการนะคะถ้าเผื่อเป็นไปตามกรอบที่กำหนดเช่นว่าตามถ้าเป็นโบรกเกอร์เองก็ต้องให้โบรกเกอร์สมัครใจด้วย
ครับ ครับ อืม
สมมุติว่าสมัครใจด้วยกันทั้งคู่ก็ผู้ถูกร้องเวลาร้องมาเข้ากระบวนการแล้วเราก็จะไปถามผู้คัดค้านผู้ถูกคัดค้านนี่เขาจะคัดค้านไหม
ครับ ครับ
ถ้าไม่คัดค้านก็สองฝ่ายก็มาเจอกัน
อืม
มาพบกันขั้นตอนแรกก็คือเราบอกว่าไกล่เกลี่ยกันก่อน
ฮะ
ว่าพอจะไกล่เกลี่ยกันได้ไหม
ครับ
ถ้าไกล่เกลี่ยได้ก็จบกันไปไม่ต้องไปมีการตั้งตัวอนุญาโตตุลาการ
จบเลย อ๋อครับ
ไม่ต้องไปเข้ากระบวนการสืบพยานอะไรต่างๆ
ครับ ครับครับ
แต่ถ้าไม่ได้ก็นำไปสู่การตั้งอนุญาโตตุลาการ
ตั้งยังไงครับ
คือตั้งก็จะมีผู้เชี่ยวชาญซึ่งรายชื่อผู้เชี่ยวชาญนั้นสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของสำนักงานก็จะเห็นรายชื่อผู้เชี่ยวชาญซึ่ง
ครับ อืม ครับ
เป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆเรียกว่าเอ่ยชื่อกันปั๊บในตลาดทุนก็จะยอมรับว่า
อืมอืม อ๋อครับ
ผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้นี่มีความรู้มีความสามารถมีประสบการณ์
ครับ
ที่สามารถจะมาให้ความยุติธรรมกับคู่กรณีได้
แล้วใครเป็นคนเลือก
ในการเลือกนี่ก็จะเป็น 2ฝ่ายถ้าฝ่ายหนึ่งเลือกก็จะเลือกมาจำนวนหนึ่งแล้วให้อีกฝ่ายหนึ่งดูว่าในจำนวนนี้คุณจะเลือกใคร
ครับ ครับ อ๋อฮะฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นยุติธรรมแน่นอนจะไม่มีการว่าตั้งพวกกันเองตั้งคนสนิทตั้งคนรู้จักเพราะอย่างเช่นถ้าพี่เลือกมา3คน
ครับ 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 ครับ
คุณบอยก็จะเป็นคนว่าใน3คนนี้จะเอาใคร
ครับ
นะคะแล้วก็ตั้งคนนั้น
อืมอืม แล้วเรื่องกรอบระยะเวลามีกำหนดไหมครับว่ากระบวนการทั้งหมดจะต้องแล้วเสร็จภายในกี่วันอะไร
90 วันค่ะ
90วันนี่คือกำหนดเลย
ค่ะ ค่ะ
จะเพื่อไม่ให้ยืดเยื้อจนเกินไป
ค่ะ นอกจากว่าจะมีการถ้าอยากหาข้อเท็จจริงเพิ่มอะไรนี่ก็เป็นเรื่องที่ว่าต้องไปตั้งเวลาเพิ่มขึ้นแต่ในทางปฏิบัติแล้วมันไม่ยืดเยื้อกว่านั้นแล้วค่ะ
ครับ อืม ก็ทั้งหมดนี้คือกระบวนการตั้งแต่ต้นจนถึงขั้นสุดท้ายเลยเพื่อที่จะได้การตัดสินแน่นอนเมื่อหากเกิดปัญหาขึ้นมาก็คือเริ่มต้นมาตั้งแต่ ไปที่โบรกเกอร์หรือว่าบลจ.ที่เรามีปัญหาก็คือร้องเรียนไปก่อนหากว่าตกลงอะไรกันได้เรียบร้อยก็โอเคถ้าไม่ได้จริงๆก็มาที่ก.ล.ต.ต่อไปแล้วก็ก.ล.ต.ก็จะให้คำแนะนำว่าจะไปทางไหนต่อได้แล้วแต่สิ่งที่เราต้องการในแต่ละเรื่องว่าเข้ากับกฎหมายชุดไหนใช่ไหมครับทั้งหมดนี้คือกระบวนการรองรับสำหรับผู้ที่เกิดปัญหา
ใช่ค่ะ
ครับวันนี้ครบถ้วนมากเลยครับทุกๆประเด็นวันนี้ก็ขอบคุณพี่ดวงมนอีกเช่นเคยนะครับขอบคุณครับ
ยินดีค่ะ
นี่นะครับก็คือเรื่องราวที่เราได้ติดตามกันมาในวันนี้ครับแน่นอนว่าเรื่องของความเสียหายด้านการลงทุนเนี่ยคงไม่อยากให้เกิดขึ้นกันนะครับแต่ถ้าหากว่าเกิดขึ้นมาแล้วจริงๆเนี่ยทางด้านก.ล.ต.นะครับก็มีการเตรียมความพร้อมเตรียมช่องทางเพื่อที่จะรองรับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดแบบนี้ครับก็ได้ข้อมูลกันไปนะครับอย่าลืมนำไปปรับใช้กับการลงทุนคุณผู้ชมครับพักกันสักครู่กลับมาช่วงหน้ายังมีประเด็นที่น่าสนใจให้ติดตามกันต่อครับ